สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนก็จะพามาชมผ้านวัตกรรมใหม่ของบริษัทเราค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าผ้าเทคนิคหนังค่ะ ผ้าเทคนิคหนังคืออะไร ผ้าที่ออกมาเลียนแบบคล้ายหนังเลยค่ะ เวลาเรามองด้วยตาเนี่ย ผ้าเนี่ย จะเหมือนหนังมากๆค่ะ แต่พอสัมผัสไปแล้วเนี่ย จะให้สัมผัสที่นุ่มนวลอบอุ่นสบายมากๆเลยค่ะ ผ้าตัวนี้นะคะถูกสร้างมาจากโพลีเอสเตอร์ค่ะ และโพลีเอสเตอร์ตัวนี้นะคะ ยังไม่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้หรือระคายเคืองผิวหนังเลยค่ะ และผ้าตัวนี้นะคะยังระบายอากาศได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะฟ้าครึ้มหรือฝนตกเนี่ย จะไม่ทำให้เรารู้สึกได้กลิ่นความอับชื้นจากเนื้อผ้าเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเคลือบน้ำด้วยนาโนเทคนิค ดังนั้นถ้าน้ำหกลงไปเนี่ยจะไม่ทำให้น้ำซึมลงไปในเนื้อผ้าค่ะ ตัวน้ำจะกลิ้งเหมือนใบบัวเลย และผ้าเนี่ยเวลาสัมผัสไปก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกเหนียวเหนอะหนะตัวเลยค่ะ จะให้สัมผัสที่เย็นสบายในการทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราใช้เพียงแค่ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้เลยค่ะ และผ้าตัวนี้ของเรานะคะ หน้าเนื้อผ้าเนี่ยจะไม่มีขนเลยค่ะ ดังนั้นจะไม่ดักอมฝุ่นเลย ลูกค้าที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ผ้าเนี่ยมีความยืดหยุ่น ดังนั้นนะคะ จะทำให้โซฟาของเราเนี่ย คงสภาพรูปแบบเหมือนวันแรกที่ซื้อเลยค่ะ สามารถคัสตอมเลือกสีเองได้ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าอยากให้สี match กับผ้าม่านหรือ match กับพื้นผนังบ้านของเราเนี่ยก็สามารถเลือกสีเองได้ทั้งหมดเลยค่ะ และในการเลือกสีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ